อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูตลาดยาโมนะครับเด้อ ตลาดยาโมโคราชนะครับ แน่ <laughs> เนี่ย เห็นไหม ปลาหวาย ท่านผู้ชม อันนี้นวลจันทร์นะครับนวลจันทร์ เท่าไหร่นะสี่สิบ สี่สิบนะ โลสี่สิบบาทครับเจ๊ ยังยังโสดอยู่ครับ อันนี้ บัว
โบสี่สอง แล้วก็สี่สิบค่ะมา
อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ สี่สอง
สี่สอง
ค่ะ
อันนี้สี่สิบ
ค่ะ
เอาอันนี้สี่ถุงนะครับ
อันนี้สี่ถุง
ปลาเพียนน่ะ
ตะเพียนมีแต่ตะเพียนโม่ค่ะ
อ้าวไม่มีเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ
ตาย วันวันนี้ปลาขาดครับ
อันนี้ปลาขาดค่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มีตะโบ้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหกสิบบาทค่ะ
โบ้ใหญ่เกิน
มันมันโบ้ละค่ะ
อันนี้คนขายนะครับสวยไหม
คนขายไม่สวยหรอกค่ะ
ส่งไว้ใครดู ส่งไว้ใครดู
อะ
ถ่ายยูทูบเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไอ้ไถ่ลงเพจ
อ่ะลงเพจ
อันนี้อันนี้โบ้เท่าไหร่ครับ
ห้าถุง
ปลาโบ้ไซส์ใหญ่นะครับ
ห้าถุง
เอาสี่ถุงเอาสิบห้าโลครับ ปลาดุกโลอะไรนะ
เดี๋ยวมันจะมันจะดังสิเนี่ยแล้วเอาลงเพจมันจะดัง
โอเคปลาดุกโลสี่สิบห้านะครับดู
ลงเพจมันจะดังนะเนี่ย
ปลาดุก ครับผม
โอ้ตกใจ
อ่าถ่ายดู
วันนี้โม่นิโม่มีห้าถุงเอาไปหมดเลย
เอาสี่ถุงครับ
เอาสี่ถุงอ่ะเก็บไว้หนึ่งถุง
แล้วก็เอา ปลาสวายถวาย
กี่ถุง
หวายเจ็ดถุง
เจ็ด
อ่าเขาจะเขียนบินอย่างนี้นะครับผม
เนี่ยไว้เจ็ดนี่ปลาสาม ปลาแพร
นี่นี่คือปลาสามนะครับ
อันนี้ปลาสองสามอยู่นู่น
เอออันนี้นี่ปลาสาม ฮะเป็นปลาเล็กฮะ ปลาเล็กก็เท่าไหร่เจ๊ปลาเล็ก
สามร้อยหกสามหก
กิโลละสามห้านะครับ ถุงหนึ่งก็สามร้อยหกสิบสิบกิโลนะครับ เอาเอาห้าถุง
ห้าถุง
อ่าเดี๋ยวเรา
ปลาสองเอาไหม
เดี๋ยวเราไปอีกเจ้าหนึ่งนะครับ
ปลาสองเอาไหมปลาสองเอาไหม
ยังมี ปลาสองปลาสองยังไม่เอานะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวครับ อ่า นี่ครับปลาดุก สนใจถ้าอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็มาหาซื้อได้นะครับ ตลาดยาโมเนี่ย เดี๋ยวไปเจ้าหนึ่ง ลุงมีปลาสองไหม เอา
เอ้ยเอาสองหน่อยแล้ว
ปลาสองอันนี้อันนี้ปลาปลาโบ
บาโบบาโบ
เอาโบก็ได้ครับ
โบดีกว่า
โบสี่ถุงครับ
ห้าสิบบาท
ครับ ปลาโบนะครับปลาโบจะเป็นปลาใหญ่นะครับเนี่ยปลาสดๆโลละห้าสิบบาทนะครับปลานิล
กี่ถุง
สี่ถุงครับผม สี่ถุงสองพัน นะครับ
ถ่ายป้ายถ่ายป้าย
นะครับ อันนี้ ครับของ ลุงเป้านะครับ ตลาดย่าโมนะครับ อ่าถ้าสนใจ ถ้าสนใจก็ มาหาที่ได้ที่ตลาดย่าโมมีทุกอย่างครับ ที่นี่
อืม
มีทุกอย่างครับ
สามมี
อ่าที่นี่ขายส่งตลาดใหญ่ที่สุด
สี่สิบเอาปลาสามก็ได้ครับ
สองพันนะลุง
พันครับที่ตรงนั้น
สี่ถุงโอเค
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ นะ นี่ครับปลา นะฮะ นี่ปลาสดนะครับ สดจริงๆนะครับ
อะไรทำอะไรไลฟ์สด ไลฟ์สด
อ่ะ นี่ปลาน็อกอ่านี่ อันนี้ปลาน็อกน้ำแข็งนะครับ คุยเข้าใจ น้ำแข็งสามถุงเหมือนเดิมครับผม
เอาไหม
อันนี้ ยังมีปลาช่อนไหม
ช่อนอะไร
ปลาช่อนน็อก มีไหม
ให้เขาไปเมื่อวานแล้วเหลือสองตัวเอง
เอาสองตัวก็เอาไม่เอาเยอะหรอกจะเอาไปเอาไปถ่ายถ่ายคลิปให้คนดูนะครับ นะครับ มีหลายเจ้านะครับ เข้ามาดูได้ เจ๊ไม่มีปลาตะเพียนไม่ได้ปลาตะเพียนมา
เราหมดเดี๋ยวจะสั่งเรา
เออ เอาสักสองถุงก็ได้ อ่าโอเคนะครับ นี่ฮะ ตลาดยาโม
เอาสวายด้วยเดี๋ยวสิบถุง
<coughs> เดี๋ยว เจ๊
เดี๋ยวกัน
นี่ครับบินนะ มองเห็นไหมครับ เอ่อ ปลาสวาย ไว้ไหนวะ เยะสวายที่ไหน
เอาไม่ออกอีกตัวนี้
อ่า ไหวเจ็ดถุงโลละสามสิบบาทนะครับตอนนี้ เห็นไหมฮะมันขึ้นมา ยี่สิบบาทนะครับ เป็นสองพันหนึ่งร้อยนะครับผม ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วครับปลานะฮะ โอเคนะครับ ฝากดู <coughs> ใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรืออยู่โคราชนะครับมาหาซื้อได้ในที่นี่นะครับ เพราะว่า ยังไม่แพง ยังพอยังพอไปได้นะครับ โอเคนะครับ
อืมอืม
กี่นั้น เท่าไหร่ครับ
แล้วคุยกับเพียนว่าสองถุงเท่าไหร่
ได้ไปสี่ถุง
ใส่ไปสี่พี่
เท่าไหร่นะ
สั่งไว้สี่ถุง พันหกร้อยแปดสิบ
โอเคนะครับ หกนาทีเอง อันนี้เป็นปลา ไซส์ใหญ่นะครับ โลละสี่สิบสองบาท
ได้อยู่ครับ
อ่ะ สี่ถุง สี่สิบคูณสี่สิบสองก็สี่สิบ สี่สิบกิโลนะครับ พันหกร้อยแปดสิบ ครับ ครับ
หน้าละสองถุง
สามถุงครับน้ำแข็งสาม อ่ะ
ค่ะ
มีไหม
มีสองถุง
เอาสอง
อืม
รวมเลยครับ
อันนี้สี่อันนี้ห้า
อ่าโอเคนะครับผม
เดี๋ยวจะเปลี่ยนสอง
จะได้เข้าใจที่นี่ตลาดย่าโมโคราชนะครับ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อคนที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้ๆนะครับอยากมาจ่ายตลาดที่นี่ก็มาได้ครับเจ๊เปิดเปิดกี่โมงฮะ
สามโมงเช้า
สามโมงเช้าเก้าโมงฮะสามโมงเช้าถึงบ่าย
เออสี่โมง
ถึงสี่โมงเย็น
อ่า
มาบ่ายๆก็ได้ครับ บ่ายๆก็ได้ปลาสดมาเช้า ด่วนได้ปลาแช่ เอาเอาเอาโอเค อันนั้นห้าถุงครับ
ห้าห้า
โอเคขอบคุณครับ